ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้ได้ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับบทสรุปของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบแบ่งกลุ่มจะเป็นอย่างไรกันบ้างใครได้ไปต่อใครได้ไปเล่นยูโรป้านะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เริ่มจากบทสรุปในกลุ่ม A ก่อนนะครับกลุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลุ่มนี้นะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับคว้าแชมป์กลุ่มไปแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่เข้ารอบไปด้วยสถานการณ์เป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับนั่นก็คือทีมอย่าง เอฟ ซี โคเปเกนนี่ถือว่าพลิกล็อกแบบเหลือเชื่อเลยครับส่วนทีมอย่างกาลานะครับก็เป็นอันดับที่สามของกลุ่มนะครับได้ไปยูโรปาลีกครับส่วนแมนยูตกรอบครับกลุ่ม B นะครับจ่าฝูงนี่เป็นทางอาร์เซนอลนะครับเป็นไปตามคาดหมายนะครับได้เป็นทีมวางในรอบหน้าด้วยส่วนที่เข้าเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับก็คือ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับปีนี้ฟอร์มแรงมากๆครับอันดับสามครับเป็นลองนะครับก็ผ่านเข้าสู่ยูโรปาลีกครับส่วนเซบีย่านะครับโอ้โหทีมในยูโรปาลีกนี่ปรบมือดังๆเลยนะครับเซบีย่าตกรอบครับแล้วก็ไม่ได้ร่วมไปในยูโรปาลีกด้วยแหละครับ ข้ามมาที่กลุ่ม C บ้างนะครับกลุ่ม C เนี่ยก็เป็นไปตามความคาดหมายครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับก็ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมครับหกนัดนี่เก็บไปสิบแปดแต้มเต็มเลยนะครับก็เป็นจ่าฝูงนะครับรองจ่าฝูงนี่เป็นนาโปลีนะครับแล้วก็ที่สามครับเป็นทางบราก้าไปยูโรปาลีกส่วนยูเนียนเบอร์ลินก็ตกรอบไปตามระเบียบครับส่วนกลุ่ม D นะครับโอ้โหนี่ถือว่ามาแรงสุดๆครับสำหรับทีมอย่างเรอัลโซซิดัดจากสเปนนะครับเข้ารอบด้วยการเป็นจ่าฝูงกลุ่มนะครับแล้วก็รองลงมาเป็นอินเตอร์มิลานนะครับเป็นรองแชมป์กลุ่มแล้วก็อันดับสามเป็นเบนฟิก้านะครับไปลุยต่อในยูโรปาลีกส่วนเรดบูลซาบวกครับก็ตกรอบไปตามระเบียบครับ ข้ามมาที่กลุ่ม E นะครับทีมจ่าฝูงในกลุ่มนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับรองจ่าฝูงนี่ก็เป็นทางทีมอย่างลาซิโอเฟเยนูร์ดนะครับไปยูโรปาลีกเซลติกครับก็ตกรอบส่วนกลุ่ม F ครับนี่คือ Group of Death ครับสถานการณ์พลิกกันไปพลิกกันมาครับสุดท้ายนะครับเป็นทางดอร์ทมุนด์ครับคว้าแชมป์กลุ่มไปรองแชมป์กลุ่มนะครับก็เป็นทีมอย่างเปแอสเชนะครับและก็อันดับที่สามครับยูโรปาลีกเป็นทางทีมอย่างเอซีมิลานนะครับแล้วอันดับที่สี่ครับนิวคาสเซิลก็ไม่ได้ไปยูโรปาลีกแหละครับ ส่วนกลุ่ม G นะครับทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็ยังทำผลงานได้อย่างสุดยอดเหมือนเดิมนะครับหกนัดเก็บสิบแปดแต้มเต็มนะครับสมราคาทีมเต็งแชมป์เลยนะครับก็จบด้วยการคว้าแชมป์กลุ่มครับรองลงมาก็เป็นทีมอย่าง อาร์ บี ไลซิกและอันดับที่สามครับที่ไปยูโรปาลีกเป็นยังบอยและทีมอันดับที่สี่ของกลุ่มนี้นะครับเป็นเซเวนาสเวตด้านะครับก็ตกรอบไปตามระเบียบครับ ส่วนกลุ่ม H ครับปีนี้บาร์ซ่ากลับมาแล้วนะครับสามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้นะครับแล้วก็ปอร์โต้ก็ยังคงเก่าพอนะครับที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จแล้วครับส่วนอันดับที่สามครับของกลุ่มนี้เป็นชัคตาร์โดเนตไปยูโรปาลีกแล้วก็รอยัลแอนเวิร์ปนะครับก็ตกรอบไปตามระเบียบครับ สำหรับการจับสลากประกบคู่นะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็มีเงื่อนไขว่าทีมแชมป์กลุ่มนะครับจะมาเจอทีมรองแชมป์กลุ่มทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกันนะครับในรอบที่แล้วนะครับก็จะไม่เจอกันในรอบนี้ครับแล้วก็ทีมที่มาจากชาติเดียวกันก็จะไม่เจอกันด้วยนะครับนั่นหมายความว่า ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มนะครับก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลเรอัลมาดริดเรอัลโซเซดัดแอตเลติโกมาดริดดอร์ทมุนด์นะครับแมนซิตี้บาร์เซโลนาพวกนี้ก็จะไม่เจอกันเองครับส่วนทีมรองแชมป์กลุ่มครับก็จะมีทีมอย่าง เอฟ ซี โคเปเฮเกนนะครับ พี เอส วี ไฮโอเฟนนาโปลีอินเตอร์มิลานลาซิโอ เปแอสเชนะครับ อาร์ บี ไลซิกแล้วก็ทีมอย่างปอร์โต้ครับ โดยการจับสลากประกบคู่นะครับในรอบ สิบหก ทีมของสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับว่าการจับสลากประกบคู่ในรอบนี้จะเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมีทีมไหนกันบ้างครับร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับก็ได้มีการออกอัตรานะครับทีมที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับโดยตอนนี้นะครับทีมเต็งหนึ่งเป็นทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมแชมป์เก่านะครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาสองบาทนะครับเต็งสองครับเป็นทีมอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาสี่บาทด้วยกันนะครับเต็งสามครับเป็นทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับทีมแชมป์รายการนี้มากที่สุดนะครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาหกบาทด้วยกันครับส่วนอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมเต็งสี่นะครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาเจ็ดบาทเต็งห้านะครับก็เป็นทีมอย่างเปแอสเชครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาสิบสองบาทเต็งหกครับเป็นทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมาสิบสี่บาทและเต็งเจ็ดครับเป็นทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดลงทุนหนึ่งบาทได้กลับมายี่สิบสองบาทด้วยกันนะครับนี่คือเจ็ดเต็งนะครับที่มีโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอยากเห็นทีมไหนเจอกับทีมไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยหน่อยครับรวมไปถึงครับคิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับมีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึงสามต่อนะครับเป็นแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับกับแคมเปญที่ชื่อว่า Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้มีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึงสามต่อด้วยกันนะครับสามต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับต่อที่หนึ่งนะครับผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่สองมอบส่วนลดพิเศษอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับส่วนต่อที่สามครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยละครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับต้องรีบกันหน่อยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ